ที่ยึดโทรศัพท์มือถือ Cycling Box นะครับทำจากวัสดุอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงติดตั้งง่ายนะครับ ไม่กี่ขั้นตอน สเปคจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ VISP Builder Cycling นะฮะวันนี้โอจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับที่ยึดมือถือจักรยานนะครับ แบบแฮนด์กลมนะครับ แบบแฮนด์กลมทั่วๆไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Cycling Box นะฮะ ก็วัสดุนะครับหลักๆเลยนะครับ มาดูวัสดุกันนะครับทำจากอลูมิเนียมนะครับผมเป็นแบรนด์ Cycling Box นะฮะเป็นรุ่น CB-683 นะครับ ขนาดเนี่ย 80x80x45 mm นะครับผม แล้วก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 200 กรัมไม่หนักเลยนะครับวันนี้แล้วก็ตัวสีนะครับก็จะมีสีดำสีแดง สีน้ำเงินนะครับ สีเงินนะครับ แล้วก็สีโกสีทองนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับว่าหน้าตานะครับตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นแผ่นยางนะครับ เอาไว้รองกันมือถือลื่นนะครับ แล้วก็นี่ครับตัวข้างในนะครับ ตัวบล็อก ก็จะเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามาโชว์เนี่ยเป็นสีเงินนะครับผม นี่นะครับยืดได้เอาไว้ใส่มือถือนะครับ ตัวนี้เนี่ยรองรับมือถือนะครับ ขนาด 4.7 นิ้วนะครับ ถึงขนาด 6.5 นิ้วประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ที่ล็อกนะครับ ก็จะมีน็อตแถมมาให้นะครับ เป็น 6 เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ 6 เหลี่ยมแบบนี้นะฮะ แล้วก็นะครับ ข้างในบล็อกนะฮะก็จะมี 6 เหลี่ยม แถมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ง่ายๆครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ว่าจะติดตั้งง่ายแค่ไหน สำหรับแฮนด์นะครับที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นแบบแฮนด์กลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ ตัวยาง ใส่น็อตเข้าไป แบบนี้ ใส่ให้แน่นนะครับ แล้วพอจะแน่นแล้วเราก็ กระเถิบมานะครับ จัดองศาได้นะครับ ตามความต้องการเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไขให้แน่นนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับเป็นแบบนี้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจที่ยึดโทรศัพท์นะครับกับแฮนด์กลมนะครับก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้นะครับผ่านทาง Facebook VISP Builder Cycling นะครับหรือว่าจะทาง Line@ นะครับ @VISPbuildercycling หรือว่าจะมาที่ช็อปของ VISP Builder Cycling ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ